สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผม วันนี้แซมพามาดูรถส่งมอบ 2 คันนะครับผม เป็น 4 ประตูทั้ง 2 คันนะครับผม 2 คันนี้คุณลูกค้าซื้อเป็นเงินสดทั้ง 2 คันนะ นี่เลย เป็นเกียร์อัตโนมัติทั้ง 2 คันนะครับ นี่นะ มีคันหนึ่งเป็นป้ายสีฟ้ายกสูงนะครับ ส่วนอีกคันหนึ่งตัวเตี้ยป้ายสีดำนะ คันป้ายสีฟ้าคันนี้นะครับ คุณลูกค้าซื้อจากแซมแล้วคันหนึ่งนะครับ ออกมาแล้วกับแซมคันหนึ่งคือรถตู้ คันนี้ซื้อเป็นคันที่2นะครับ คุณลูกค้าจากจังหวัดนนทบุรีนะครับสำหรับคันนี้นะ ส่วนคันนี้เป็นป้ายดำตัวเตี้ยนะครับ คันนี้ลูกค้าจากจังหวัดนครนายกนะครับกำลังเดินทางมารับรถแล้วนะครับผมน่าจะใกล้ถึงละ มีเวลาเลยมาทำคลิปให้ดูก่อนนะครับผมเหมือนเดิมครับ ออกรถกับแซมเช็คให้หมด ไม่ว่าจะเป็นระบบไฟหรือว่าพวกอุปกรณ์ช่วยเหลือต่างๆนะ มาดูตัวเตี้ยก่อนก็แล้วกันนะ นี่นะ อันนี้เป็น 2.4 นะครับ ตัว J พัทนะครับ ตัวนี้นะ นี่นะ ตัวนี้มี Carry Boy นะ นี่มาดูก่อนนะครับ นี่หน้า Z Edition นะ เหมือนเดิมครับ เลี่ยมงามๆเหมือนเดิมนะ ฝาเดิมๆสวยๆนะครับ ห้องเครื่องสะอาดสะอาดนี่นะ สะอาดสะอาดนี่นะครับ สวยงามนะดูเนี่ยมาร์คเมิร์กนะครับ สวยงามนะครับ ฝาก็เดิมๆนะ นี่มาอึ๊บอ่ะปิดก่อนไล่ไปทีละคันนะครับผม นี่ภาษี นี่นะ หมดธันวา68นะ เช็คให้ทุกคันนะครับ ไม่ต้องกังวลนะ เช็คให้หมดดูภายในนี่ ฟอกให้เรียบร้อยแล้ว รับรองว่าไม่ขึ้นราไม่เหม็นอับนะครับผมเป็นเกียร์อัตโนมัตินะ นี่นะครับนะนี่สวยๆเลยนะครับ พวกอุปกรณ์ที่อยู่ด้านล่างเบาะด้านใต้เบาะเนี่ยเช็คแล้วนะครับ มีไม่ต้องห่วงนะครับ นี่นะ นี่นะครับอ่ะดูด้านในคันนี้ไม่มีแม็ก liner นะครับ นี่อันนี้แจ้งลูกค้าให้เรียบร้อยแล้ว ไม่มีแม็ก liner นะ จะเป็นตามนี้นะครับผม ไม่แน่ใจว่าตัว Carry Boy รุ่นเนี่ยไม่มีแม็ก liner แต่ถ้าเป็นตัวอื่นเนี่ยจะมีแม็ก liner มากับรถนะ อันนี้ลูกค้าไม่ซีเรียสอยู่แล้วนะครับผมนี่นะ งามครับงามเลยนะ กุญแจครบเช็คให้คันนี้เลขไมล์175,000 กิโลเมตรนะกุญแจครบ นะนี่มาหนึ่งคันละมาต่ออีกคันหนึ่งคันนี้เป็นตัว 2.8 ตัวท็อปสุดนะครับเป็นตัว Rocco เป็นออโต้ขับ2นะ คันนี้เลขไมล์ 96,000 แซมมีว่างอีกคันหนึ่งนะ ทะเบียน2750เลขไมล์ 109,000 นะแซมมีว่างอีกคันหนึ่งบอกราคาก่อน 572,000 นะสำหรับตัวนี้นะ ปี 19 นะคันนี้ไมล์ 96,000 กริปเลยดู นี่นะครับกริปเลยนะ เนียนๆเลยนี่ดู นะสวยงามมากนะครับเนียน นะครับดู mark ใช่ไหมตรงจุดตรงแนวเลย นะครับ สวยงาม นี่ นะหัวน็อตสวยนะครับมา ปิดก่อน นี่นะสวยงามนะ นี่ ป้ายฟ้านะคันนี้ป้ายฟ้าภาษี ปีละ 1,900 บาทนะครับถูกมากนะ ภายในจะเป็นเบาะหนังนะครับผมเป็นพุชสตาร์ท นี่ดู กุญแจครบนะ ครับ
We have around over 5.7 million people who are
นี่ นะ ดู ผ้า ยังไม่ แกะเลยพลาสติกนะ
not having enough to eat every day.
ครับตัวม่านนะ Rocco นะครับ
Together with the government to reach around 2 million people this year.
เช็ค ดู นี่อุปกรณ์
The situation is very there. Our warehouses were pretty empty.
นี่ครบ นะ
The hurricane season is
นี่สวยๆนะครับผมพอเป็นป้ายฟ้านะครับด้านท้ายเขาก็ต้องมีเบาะ เห็นไหม ต้องมีเบาะนะนี่ นะครับต้องมีเบาะนะครับ เพราะว่าป้ายฟ้าไว้สำหรับ รับส่งคนงานไว้ขนของไว้ขนคน นะครับแต่ถามว่าบรรทุกของไหมบรรทุกได้อยู่นะนี่สวยๆเนี่ยเลี่ยมๆเลยนะครับดู นี่นะ สวยงามนะ ดู คันนี้พิเศษได้เนี่ยเขาเรียกว่ายาง all terrain ด้วยหรือว่ายางมัดเห็นไหมดูแก้มยางเนี่ยปึกเลย นะปึกเลยใช้ได้อีกยาวๆของมิชลินด้วย นะครับผม นี่เบาะไฟฟ้าฝั่งคนขับ
Very much for that news.
เลขไมล์คันนี้ 95,000 นี่นะ
Welcome to Newsday on the BBC World Service with Joe Inwood
สวยๆ นะ
and
ขอบพระคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับขอบคุณจริงๆนะเตรียมส่งมอบ2คันนี้นะ โอเค ใครอยากได้รถสวยๆสอบถามเพิ่มเติมแซมได้นะที่เบอร์ 0863543692 นะครับผมขอบคุณมากๆนะครับผม โอเคสำหรับคลิปนี้แซมไปแล้วนะทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ